อยากให้เยอะแกมันเย็นเพราะว่า
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน Mini World Survival Season ที่สอง part ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ลืม part ที่สี่นะครับ หรือ part ที่ยี่สิบสี่เนาะถูกไหม ไม่ถูก ตัวบ้าโอ้โห เห็นไหมอ่าใช่นะครับผม part ที่สี่เนาะ โอเค อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ที่เราได้ค้างเอาไว้เนาะว่า ว่าอะไรวะ ว่าจะทำเอ่อโครงบ้านใช่ไหม นี่ผมไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะเห็นไหมยังอยู่สภาพเดิมนะครับ แต่อันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เอานี้ก่อน อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ โอ้ยเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ อันนี้ผมฟื้นฟูกลับมาน่าจะในช่วงซีซั่นที่แล้วแล้วแหละเนาะ โอเค มาวันนี้เราลองมาทำโครงขอบกันต่อนะครับผม ตอนนี้ มันใช้เท่าไหร่ <laughs> ผมว่านะเราต้องเตรียมไว้เยอะๆเลยเนาะ ซึ่งไม้มันก็แบบ อันนี้สิบโมงใช่ไหมโอเคยังได้อยู่นะครับ ข้างล่างนี่คือแบบ โอ้โห ศูนย์รวมอะไรครับเนี่ย มา มาดิมา ผมบอกเลยว่าเราจะต้องใช้ไม้กันเยอะมากเลยนะครับผม เพราะว่าการที่จะทำบ้านหลังนี้นี่คือแบบ โอ้โห หินเยอะพอทนนะครับ ไม้เยอะพอเลยนะครับ อืม เออแข็งเลย แล้วเก็บไฟเบอร์ไว้ในตัวด้วยนะครับ เก็บไว้ทำไมก็ผมก็ไม่รู้นะครับผม แม่ผมก็กำลังโม้อยู่นะครับผม <laughs> ผมไม่ได้ยินกันหรอกเนาะ มั้งเฮ้ย อะไรเอออะไร อะไร อะไร หมาเอิดว่ะ เอ๊ะจู่ๆก็ได้หนังฟรีครับคุณดูเวอร์มันเวอร์มากเลยอ่ะได้หนังฟรีอ่ะ หนังเรื่อง Attack on Titan ไม่ใช่แล้วคนละหนัง มาหนังสัตว์นะครับผม วันนี้ดีดหน่อยนะลูกเป็นบ้าเหมือนกันนะครับ แค่ นั่งเก้าอี้อยู่ดีๆจะตกเก้าอี้วันนี้ก็แฮปปี้แล้วตายหาสักที โม้อะไรแม่
โม้แล้วโม้ว่าไง
โอ้ย โม้จริงๆเลยนี่โอ้ยอย่าเหมือนอย่าเหมือนพ่อมันเลยแม่ อย่าเหมือนพ่อมันสิ อัดคลิปฟัง เดี๋ยวจะไม่ได้อัด นี่ห้าโมงครึ่งแล้วไปแล้ว
หิวข้าวไหมอ่ะ
หิวมากเลย ไปสั่งข้าวกัน
ถ้าหิวข้าวก็เอาข้าวอะไรอ่ะ
เอ่อ
ฝั่งนู้นมั้งไหม
เอ่อ มันจะเจ็บลิ้นมากกว่าเดิมเลย
เอาถ้างั้นก็เอาแกงจืดดีกว่าไหม
เอา ว่าลุงทิพย์เนี่ย มันจะนิ่มๆหน่อย
เอาลุงทิพย์
อืม เอา เอาลุงทิพย์มาทอดกินอ่ะ <laughs> เอ้ย เต้นเลยนะนะ โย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  ไม่รู้ที่บ้านผมเขาจัดงานอะไรอยู่นะครับผม อืม เออ วันนี้อันนั้นมีสอบแล้วด้วยแม่ สอบ เอ่อ เขียนโปรแกรม ว้าว สอบเรียบร้อย เขียนไปงงไป
เอาแล้วรู้เรื่องไหมอ่ะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ แม่ก็ต้องใช้เวลาในการนึกอ่ะ เจก็ต้องใช้เวลาในการนึกนิดนึง เออ เอาเข้าไป ไม่มีอะไรครับผม ไม่กระโดดออโต้ให้มาได้นี่หว่า โอ้ อะไร อะไรอ่ะ
เสียงเพลงมาจากไหนที
ฮะ
แม่กำลังดูว่าเสียงเพลงมันมาจาก
วัดเนอะ วัดเทพคนกำลัง ชุมนุมกันอยู่ โอ้มุกไปอยู่แล้ว ปัญญาอ่อนอย่าหาเล่น ผมเล่นได้คนเดียวอย่าหาเล่นนะมุก ตัวมืดนะ ไม่เท่าไมน์คราฟแล้วกันเกมเนี้ยถ้ามืดนะ แต่ถ้าลงเหมืองก็มีแอบหลอนอยู่นะ ไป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  ได้ละ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพักจากการทำอันนี้หน่อยนะครับ เราจะมาทำฟาร์มเห็ดกันนะเนาะ เออเนี่ยทำทำไอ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 เนี่ย อืม เราผมจะสร้างเป็นโรงเลยดีกว่ามั้ง โรงศพนะครับผมทุย ดีดนะเนี่ยวันนี้เนี่ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่านี่นะครับผมได้สองร้อยสิบแปดบล็อกนะครับผมหรือประมาณสามชุดเกือบสี่แล้วมั้ง สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สองสิบสองสี่สิบโอ้ย มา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  วางต่อวางต่ออย่าเลอะเทอะนะครับผม ผมบอกตัวเองอย่าเลอะเทอะนะครับผม
อุ้ยตาย
ผมเสียสละอัดคลิปมาก่อนนะเนี่ย จริงๆนั่งเล่นคิเลกซี่ได้นะไม่นะครับผมอัดคลิปก่อน เห็นไหมคนดูสำคัญกว่า มันก็จะมีเฉพาะบางทีนะแต่ว่าไม่เหตุสำคัญจริงๆ <laughs> ผมก็จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับผม ถ้าวันไหนเข้าค่ายนี่ก็ไม่รู้นะ ไม่ลงนะครับผมมันลงไม่ได้ เออแล้วแล้วถ้าในกรณีมัธยมนี้ สมมติมาเอาโทรศัพท์ไปได้แล้วใช่ไหมแม่
อืม
แล้วเข้าค่ายเขาจะเก็บทำไมเออเอาเขาเขาจะเก็บยังไงอ่ะ
เข้าค่ายเหรอ
เออสมมุติว่า
ครูครูเก็บเหรอ
เดี๋ยวมสามมีนี่
เข้าค่ายมสองไหมอ่ะ
ไม่มสองเดินทางไกลมสามเข้าค่ายพักแรม
เขาให้ปาโทรศัพท์ไปอยู่แล้วนี่
และปาไปทำไมใช้ไม่ได้ น้องก็ต้องให้ทำกิจกรรมอยู่ดี ให้ปาไปทำไม
โอ้เหนื่อยเข้าค่ายเหนื่อยแต่สนุก
เหนื่อย
มีกิจกรรมเยอะแยะ
ไม่ไม่สนุก
เลอะเทอะด้วย
เออเลอะเทอะด้วย
เออเลอะเทอะด้วย
ไปหาเล่นเลอะเทอะ
สนุกแต่ว่า
ด่านอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ด่านโลกไหน
ต้องเอา
ขอด่านเดียวพอ
ว่า อาบน้ำก็สนุก
อาบน้ำสนุกมากเลยเนี่ยอาบไปเสียวไป เออ เดี๋ยวคนในห้องผมก็คงรู้เองแหละนะครับว่า เดี๋ยวเขาไข่เป็นยังไงนะครับตอนมสามเดี๋ยวก็ได้รู้ครับเดี๋ยวก็ได้เจออยู่แล้วมสามอ่ะ ไปถามพี่มสามมาว่า อ่ะตลอดอืม
อืม
ไม่ไม่ไม่ไปถึงไอ้นี่ โอเคนะครับผมตอนนี้เราวางโครงเสร็จแล้วนะครับ เอ่อมันสามารถเอามาต่อยอดได้ไหมบล็อกนี้คือบล็อก floor ใช่ไหม floor แปลว่าอะไรไหม floor แปลว่าพื้นใช่ไหม
อืม
จะจำตลอดว่ามันคือหลังคา เหลือเชื่อจริงๆ ไม่มีให้ขาบแล้วอ่ะโอ้เศร้า ชีวิตมันเศร้านะครับ S T A I R stair ได้ไหมบันได ไม่มีอ่ะมันให้ใช้บล็อกไม้อย่างเดียว เอ้ยไอไอไอเศษไม้ขยะหน้าโง่เนี่ย ถ้าอย่างนั้น มันดูไม่เท่เลยนี่ อ่า หนึ่งสามสาม ไม่ต้องวาง โอ้ย อ่ะ ตอนนี้เราได้โครงแล้วนะครับ ต่อไป ทำกล่องได้ไหม โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มีไม้ เอ่อ แป๊บนึงนะ ผมว่าผมวางออกมาหน่อยดีกว่า ให้มันดูมีแบบมีอะไรมากขึ้นอ่ะ แต่จริงๆมันไม่มีหรอก แล้วก็วางอย่างนี้ ดีไหม เท่ไหมเนี่ย เท่ไหม ไม่เท่เนาะ อ่ะ ช่างมันเถอะนะครับ มันได้เหมือนกัน คือแบบ เออ ถ้าเป็นแบบเนี้ยได้นะครับผม คือมันแบบ มันเหมือนมันเป็นต้นไม้จอมปลอมอะไรไม่รู้ ไม่รู้ผมเลอะเทอะนะครับ เอาเฉพาะเสาร์นะ ไม่ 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 ไม่เล่นมุก พอ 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 ไม่ ไม่เสาร์อาทิตย์แล้ว เออ ลืม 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 ลืมได้ไงอ่ะ โอ้ สมองคิดแล้วอยู่ นี่ไง นี่ไง เอ้ย ไม่ใช่ เอ้า ใช้มือทุบแล้ว มือไม่เจ็บแล้วไง อย่าคลิปเสร็จผมจะไปกินข้าวเนี่ย <laughs> ใช่ไหมแม่ ไปสั่งเถอะ
โต๊ะข้าวใช่ไหม
จะตายอยู่แล้ว <laughs> ไม่ โอเค
รอแป๊บของลุงทิพย์นะ
อ่า
ทำไมต้องตั้งใกล้ขนาดนั้นให้มันดีๆมั้งอะตารางเรียนจัดได้ยัง
เออ ยังไม่จัดที เดี๋ยวหาคลิปก่อน
จัดตารางเรียนแล้วนี้ตั้งไว้แม่จะได้ไม่ลืมน้ำลูก วันนี้ใช้ตังค์กี่บาท
อืม สี่สิบบาท ค่าข้าวมันไก่กับค่าน้ำ
เอาแล้วตอนบ่ายไม่ได้กินเหรอ
<laughs> ไม่กิน
แล้วพรุ่งนี้แม่ให้ไปแปดสิบกับอีกร้อยห้าสิบพอ
อืม อู้ว้าว ลุงกินน้ำนะครับ อย่าไปชี้มันนะ
ไม่ซื้อขนมกินเหรอลูกช่วงบ่ายอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ซื้อขนมกินอ่ะช่วงบ่ายอ่ะ
นี่แม่ แม่ถามก่อนว่ามันว่างไหมช่วงบ่ายอ่ะ เวลามันว่างไหม เฮ้ย
หาอะไรกินเดี๋ยวมันจะได้ไม่หิวเกิน
ไม่ ช่างมัน อ่ะ กลับมาที่เรื่องของเราต่อ อ่ะ ตอนนี้เราได้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือว่า ถึงเวลาการปู เอ่อ ปิดเนาะ ชั้นเดียวพอนะครับ ชั้นสองไม่เอา เหนื่อย จะเอาไว้ตอนที่อยากทำจริงๆเนาะ อ่ะ ตอนนี้ถ้าดูในแผนที่ ไม่เห็นนะ อ่ะ ถ้าดูในแผนที่อ่ะมันจะเป็นเหมือนตาราง ตารางธาตุนะ ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้แทนนะ สะดวกดี อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไม่ไงต่อ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป แยกของก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะไปเอาพวกแบบ ขยะนะครับ ไม่ใช่ คือคราฟกล่องอ่ะ คราฟกล่องมาก่อนอ่ะ เออ ขยายฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวพีหน้าเรามาทำกันนะครับ ส่วนหลังคาเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โห ไม้ไม่เหลือนะครับบอกเลยนะ ไม่เหลือแล้ว มีกล่องไหม กล่องโล่งๆสักกล่อง ไม่มี ทำไงนะครับทีนี้ ไม่มีไม้ ไม่มีกล่อง ไปกลับบ้านอีกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยตื่นเอ้ยตื่นตื่น ส่วนอันนี้เหรอ เออผมว่าเราขนย้ายไปได้นะ คือมัน มันจะได้แบบ บีบเข้ามาหน่อย มันจะได้แบบไม่โล่งเกิน แต่บ้านนี้คือมันโล่ง บ้านนี้เรานับของภาคหนึ่งแทนนะ เออ มันเป็นบ้านของภาคที่หนึ่งนะครับผม ภาคที่สองก็ เนี่ยทำอยู่เนี่ย นะครับผม ปีกก็มีไม่ใช้นะครับ เดินเอา ผมต้องเคลียร์ต้นที่มันแบบว่าอยู่ข้างใต้นี้ก่อน น่าจะได้ผลก่อน เออเราเอามาเฉพาะของที่สำคัญก็พอนะครับ พวกรูน พวกแบบอะไรเนี้ย นะของสำคัญนะครับ แต่ถ้าคนสำคัญเนี่ยก็ มีหรือเปล่าเนาะพวกเรา มีแหละ ผมรู้ เลอะเทอะครับ อย่าไปรีบ แล้วผมเล่นคนเดียวพอ สั่งได้ใช่ไหม โอเค เอ่อ เขียนเชสได้ไหม T S G เชส ไม่มี ต้องเขียนว่าอะไร ไม่รู้ พอบล็อก อ่าเราเอาเป็นแนวแนวตั้งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไว้บริเวณอันนี้คือจุดศูนย์กลางเราเนาะ ผมจะไว้บริเวณตรง ตรงไหนดีวะที่มันไม่อึดอัด ต้องทำเป็นโซนใช่ไหม มีเก้าโซนแสดงว่าโซนนี้เราจะเอาเป็นโซนเก็บของเลยทั้งนั้น ดึงจากบล็อกนี้ลงมาชุดนี้โอเคหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เออกระจกก็ต้องใช้กระจกนี้นี่มัน กระจกแผ่นนะอย่าใช้กระจกบล็อก แพงเกิน ไอ โอเคมาเดี๋ยวเรามาขนย้ายของกันสักนิดนะครับก่อนที่ จะจบคลิปนี้นะครับเฮ้ยเศร้าจบคลิปแล้ว โอ้ เออเอารูนไปก่อนนะครับเราต้องแยกเป็นกล่องเลยเนาะ ธนูเดี๋ยวค่อยกลับมาขนก็ได้ หาแร่แร่แร่ แร่ไม่เผานี่ผมไม่เอาไปนะ โอเครูนไม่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 หินไม่เกี่ยว แล้วก็ดาบนะครับ ธนูนี่ผมว่าเออธนูเดี๋ยวต้อง ตีเอนชานใหม่นะครับผมเดี๋ยวน่าจะต้องไปหารูนมันต้องมีสักสักสอง อี พี อ่ะที่น่าจะไปหารูน มีแน่นะครับ ถ้านึกออกอ่ะมีแน่ เออนั้นเก็บไปนะไม่ใช่ เรือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเค เอ้ยเดี๋ยวไข่มุก เอาไปก็ได้ อันนี้เหรอไม่ไม่ไม่ใช้ อันนี้ไม่ต้องใช้หรอก มันไม่สำคัญ โอเค เอ้าก็มีอยู่ชุดหนึ่งนี่หว่าอ่าเก็บเก็บเก็บมาชุดเดียว แล้วก็ซิลิก้า โอเค
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ พี่ที่สั่งของประจำแล้วเขาเอามาให้เยอะเลย ลูกเบลอเลยนะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้มองไกลๆหน้าคล้ายครูมากเลยแม่
อันนี้มีแต่คนเอามาให้ น้าบ่าวเอาทุเรียนมาให้อยู่หลังบ้าน
ทุเรียนไปไกลๆ
อันนี้
ไป
อันนี้พี่ดีมเอาปลาท้อนมาให้
พี่ดีมหน้าคล้ายๆครูที่โรงเรียนเลยนี่
ว่า
ภาษาไทย
ดูหลายใจชื่ออะไร
น้ำหวาน อืมน้ำหวาน
คุณน้ำหวาน
อืม คล้ายอยู่นะ พิมพ์แต่อะไรกันเนี่ย อ่า rune ไว้นี่ อ่าพอพอพอเขาเรื่องเขาเรื่อง rune ไว้นี่ แร่ไว้ในนี้ให้หมดเลยนะครับ อืมอืมยัดไป อันนี้ยัดเข้าไปด้วย โอเคจ้ะ อันที่สามก็เป็นอาวุธนะครับ อันนี้นับว่าเป็นอาวุธ เราต้องแยกเป็นกล่องอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้แหละ อันนี้กล่องนี้เป็นกล่องแบบหายากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมด้วยนะผมจัดกล่องไงนะครับผมโอเค แค่นี้แหละคลิป เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะก็ต้องจบไปเป็นตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมา ทำฟาร์มเห็ดเรืองแสงนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเฟือนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เขาเรียกไง ใช้ rune ทั้งหมดในเนี้ยแล้วผมมา enchant ธนูก่อนนะครับ ผมว่าไม่ไม่น่าขนาดนั้นมั้ง ธนูมันใช้ rune อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางของกัน โซนครับถ้างั้นเราเอาโต๊ะ enchant ไว้ตรงนี้ โอ้โหต้องแยกเป็นกระจุกเลย เออโซนโซนกระจุกไปเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะว่าธนูมันใช้ rune อะไร
โอ้เร็วยังลูกข้าวมาเร็ว
ดีได้กินละ ธนูใช้อ่า ใช้ rune สีแดง มีอยู่สองอันเองนะครับ
เร็วอันนี้ก่อน
อ่ะถ้าเวลาเหลือเฟือเดี๋ยวเราค่อยว่ากันสำหรับคลิปหน้านะครับ โอเคโอเคนี้แหละ ยี่สิบนาทีแล้ว นานเกิน ไปเลย